ก็ร้าน Animal House ส่วนใหญ่จะเป็น Pop Up Shop นะครับ ตอนนี้เรามาเป็น shop อยู่ที่สยามเซ็นเตอร์นะครับ ผมมองไว้ในการแต่งร้านเนี่ย คือเนื่องจากเราแต่งกันเอง สิ่งที่สำคัญของร้านมากที่สุดก็คือไฟสำคัญ แล้วก็พื้น แล้วก็หุ่น สิ่งที่สำคัญเลยว่าอยากให้ร้านมันดูดี เพราะว่าเราแข่งกับร้านอื่นที่มีเยอะแยะมากมายมหาศาลในเนี้ยเขาก็จ้าง interior มาทำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่เราไม่ได้จ้างใครเราทำกันเองอะ่ะ ยอมนะ ยอมเรื่องแบบลงทุนนะ เพราะว่าไฟมันอยู่ได้เป็นปีอ่ะ แล้วมันทำให้เสื้อผ้าสวยแล้ว คือเวลาอยู่แล้วมันบอกได้เลยอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่ามันสบายตา แต่เราไม่ได้เก่งแล้วว่าไฟยังไง ผมว่าถ้าเกิดคนที่เด็กรุ่นใหม่หรือที่อยากเปิดร้านอะไรเงี้ย ไปปรึกษาเขาได้เลยนะ L แอนด์ E เนี่ยเขาโอเค